มาแต่บ้านได้หิมาเทยวใช้เจ้าผ้าเนี่มาที่ไทยเนาะเอาแม่เชื่อแม่ท่นยังไดแมนเพื่อนเฮ็ดเองตเป็นเงินยูทูบดอกฮะ ว line line. ันนี้มาได้เงินลายวันนั้นเงินหาเองนี่แหละกับสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสกูลทุกคนเนาะมานี้ก็พอพอกับสองใบคิวพีจีเส้นเก่าสินเกยมานี้ใบคิวพีจีพาทุกคนไปเบิึงเขามาเลาะค่ายเสื้อผ้าที่นําเขามาจากประเทศไทยนะทุกคนมาเบิึงเก็จะเลาะขายเครื่องนะทุกคนหามเอาอ แล้ว่สาวส่งมือซองบ่เามาตกติดมาไทยเสื้อผ้ามาไจ้าไอั้อร้สื้อมือองบ่หรือว่าเชือยังมือนึงมือบ่มือนึ่งมานึมือหนึ่งมอ่มือนึงอันนี้ก็มือนึงบ่เชื้อกันหนาวอ๋อมันเป็นอันหน้าพาคุณนู้บ่นี่ ตเท่าไรตละแปดสิบแปดสิบพ ah ันกีบหนึ่งาแปดสิบบาทแปดสิบนีบวิ่งบาทถึงร้อยกว่าบาทพ่น้องประมาณร้อกว่าบาทนั่นละเงินมาเท่าไร่ได้เนี่จะเามาเท่าไหร่้อชีวผานี่เอามาเ่ไทรเนาะ

นั่เม่นั่นแม่ก็นาอุ่นได้นี่แต่เดียวนี่ยังเลือไม่เท่าในเราก็เอาอ่าวเดี๋ยวนตเชี้แง่อันแม่ชิลด80นี่นะฉัเอามเยอย่างหาอะไรตนตาแม่หว่อเชื่อมือนึงเชื่อมสอเชื่อตัวใชื่อให้แม่ตั้นั้นนะ ชี่สิบบาทเนี่ยโอ้ยแห้งเราบม่ใช่เลยเสือนี่นะมันเปื่อนนบอแล้วคอยไม่ได้ใช้คอยนึ่งมะนาวอันนี้ก็ต้องหากไล่กลุ่ทายกองเชื้อ หาบมาตะพุนเลยเนาะแต่บ้านนากระโปงหลักฝ่ายช่องหลักสองกิโลหาบกลับอีกไปหอดบ้านนาเนื้อเลยครับมันบวชักเข้าอันนั้นโผล่ก็ไปหอดอันนั้นบ้านนาน่อยบ้านนาลายเคยไปบ่เออ

เงินได้ซื้อก็ได้7ชิบแมงก็ฮ้ออ้าวบ่เอานํามาลดใจใส่ในชมพูขอนําเค้าเหรอ7ชิบลดทําทาวนี่ค่อยว่าเสื้อเอามือซอง1 3โนดิชอบนะเก็บหมดพอเลยลด1ชามกับไฟอีจังเอ้ยชาม2นี่กันมาอยู่แกงเทาชามเฮานี่ ชื่อกระโใส่ชื่อตัวนั้นกระ่ใสให้เราใสแบบนี้อุ่นนี่แบบนี้มากว่าแบบนี้ใช่บบแม่นใส่ไปปลาได้ใส่นอนนี่เหือนี่แม่ชื่อเราใส่ผูกเขาป่าไรอุ่นเขางามนานเออเอาดูนี่สิให้เราเออนะแค่ไหนเราเอาขนาด ไปดีเล้วชื่ออันนั้นชื่อไฮคงควันปีใหม่ลูกกบมีเงินชื่อไปดีเหรอนาวชื่อกบใท่คือเขา นี่เออสีนี้งามสีนี้เกียรนะ่เกียสับะอนาสีนี้ก็งามชกัน่ไหมเพ่อปุจจามห้อาการอาเจยนใช่ยันนั่นเดเพ่นใช้ไปหากินไดใช่ใช่ขาป้าใช่ขาป้ากับชิมเท่านั้นเลยเสือป่านี่สีชมพูสีน้ำมันผู้หญสีนี้จะ <c oughs> ชายามน,น,นอนยามอน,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 อนมัมาอุ่นไข่ละนว o คุณมอไร้นี่มันบึงลาน,น,น,นสายบึมบ้มบ่้มน้องบักเล็กเอาจะได้เอาจะนั่น วิอาได้เสือมาเทศไทยเสือมาเทศไทยอันนี้ยังอันนี <c ười> ้กันนากือกันบ่ใช่กั้นหลกกั้นหนากั้นหลัก

ใช่ก็ใช่บ่เป็ดแทนหยหงาหลังลามไี่เหรอนี่บืนไปดองรีล่ละนาว <c oughs> พุดปานอนอยผม เอาแ่นอไออกปดสิบดิบเจ็ดสิก็ได้หรดสให้เหอยุกเจ็ดห้าต่อเนลดให้แล้ได้ซื้อให้แม่รเอาบ่่กาชงงานิอกิจ่าบอบยอไอ้เรื่องกาวแก้ว่นะบนก่อนนะก่อน่ะ พอไม่ขายเป็นสุดคายแต่ตัวเดียวเจ็ดสิบบนแม่าทางสง่งทางนงาแม่มาละ<ภ>เท่าเท่าที่เชื่อเราว่าเจ<อ>็ดานะเทา,ทา,ทาเี่าาเชืเอ่อเจ็ดเซมฮานทางส่งทางเชื่อนัอ้นเซมห่าเอาตปเชือ่อกับพ่อเลอส่งพนบริษัท <c oughs> อีดอก เอาเอาเลยจีใจเงี้ยในเขาเขาจิไปยันี้อันนั้่าซองแมนแฮชทูทูติดตามนะแม่นี่ชื่อชื่อของซอยแล้วก็ติดตามเลาเ่ยลยบ่อนวครื่องีเดนนันเอันเือก็ได้ จี้คอนซอยแล้วก็ติดตามไม่ค่อยแบนสองคนพอดีเอาตทรศัพท์มาเราจะติดตามคู่เอาได้หนิเลยบ่ติดตามก็ต้องติดตามไลยใช่โคได้นี่นี่แน็ตจะบ่กหนิใช่ยูทูบเจ้า ผ right? ู้บ่าวทักมาลูกเจ้าหวนเหตุงานนั่นน่ะรานปลาเผาได้หนิปลาคนไทยปลาคนไทยปคนไทยคนลาวสารพัดผู้บ่าวโอไปหมไปหมดตายแล้วเจ้ามีผัวในผัวเจ้าเบิ่งคิดนี่เ่้คอซนหัแล้วโซนลูกติดลูกติดลูกผัวได้

อ้าวเรียบร้อยติดตามสิกดไลค์กดแชร์หอกดไลค์กดแชร์แชร์ในไลน์ได้ผู้ติดตามเพิ่มเลยนึ่งคนแลกกับเชื้อตัวหนึ่งนี่เราโสดเด้อใดรอยากจีบเนาะผู้เบา ภาว่าทำควางไทยในคำว่าภาว่าผู้สา,า,า,าวโสดนี่มากขนาดใดเดี๋ยวจะหน้อยมีคนมาคอมเมนต์เลยแล้วว่าโสดอีนี่บ,บ่โสดนี่บ่เลยแล้วเราดุเรื่อยๆนี่ผูกหาบคลองมาขายแท่านใครอยากเป็นเคยลาวนะคอมเมนต์มาโลดเฮ็ดหลายปีเลยว่าบ่ได้เฮ็ด จริงจังพิ่งกัมาเห็ดปีกัวนี่เห็ดอันนั้นช่องมันพิ่งกับพานกดพานอันนั้นห้าก่าพันในปีแมนชองมันค้างกับพานกดปีไก่นี่ฮะเพ่อนเพื่อนให้เห็ดเองตัวเม่นเงินยูทูบดอกฮะเงินมาเงินยอู้ใคยังไ่ได้เงินลายวันนั้นเงินหาเองนี่แหละ ขอบใจขอบใจโอ้ไ oh. ปได้จากใดเราเป็นเมียคอมเมนต์มากละกูละดุได้โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็กขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวอีกทีหน้าไปทีจะถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิเร์กได้เลยนะทุกคนปลามีอย่างนี้ที่จะถ่ายให้เบิง่ง กสำหรับคลิปนี้เนะลยที่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย